สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการแกะกล่องสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของทาง Xiaomi นะครับก็คือรุ่นนี้ Redmi Note 9T 5G นะครับเป็นสมาร์ทโฟน 5G ราคาไม่แพงที่เปิดตัวในวันที่ผมปล่อยคลิปนี้ไปนี่นะครับจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับราคาของ Redmi Note 9T นะครับสารภาพตามตรงเลยในวันที่ผมอัดวิดีโอวันนี้นะครับผมยังไม่ทราบราคาจริงๆแต่ว่าผมจะใส่ราคาไว้ใน description กับตัวหัวข้อของคลิปนี้แล้วกันนะครับเอาล่ะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่าตัวนี้มีจุดเด่นอย่างไรบ้างและน่าสนใจอย่างไรนะครับเราเริ่มจากสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับตัวนี้ผมได้รับมานะครับเป็นสี Nightfall Black นะครับเป็นรุ่น RAM 4 GB แล้วก็ความจุในตัวเครื่องเนี่ย128 GB นะครับเขามีข้อมูลต่างๆบอกมาอยู่นะครับว่ามีตัว USB Type C cable มาให้นะครับมีตัวอะแดปเตอร์แถมมาให้อยู่นะครับมี SIM eject tool หรือว่าเข็มจิ้มซิมนั่นเองนะครับมี soft case มาให้เอาล่ะเราไปดูตัวเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ เปิดกล่องมานะครับก็จะเห็นอุปกรณ์ชิ้นแรกเลยเนี่ยก็คือตรงนี้เป็นเคส TPU ที่เขาบอกมานะครับตรงนี้ก็เป็นออกแบบกลมๆตรงกลางนะครับเขียนแปะหราเลยว่า Design by Redmi นะครับเรามาดูตัวเครื่องกันต่อนะครับนี่คือตัวเครื่องสี Nightfall Black นะครับด้านหน้าเขาจะบอกสเปคคร่าวๆของสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวชิปเซ็ตตัวนี้น่าสนใจนะครับใช้ MediaTek Dimensity 800U ที่รองรับการทำงานแบบ Dual 5G นะครับสามารถใส่2ซิมการ์ดแล้วสลับใช้งาน 5G ได้ทั้งคู่ที่สำคัญคือเป็นชิปเซ็ตแบบ 7 นาโนเมตรด้วยนะครับตัวกล้องหลังของรุ่นนี้นะครับเป็นกล้องหลัง 48 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ตัวกล้องหน้าที่ฝังอยู่ใต้หน้าจอเนี่ย 13 ล้านพิกเซลตัวหน้าจอนะครับขนาด 6.53 นิ้ว Full HD Plus Dot Display นะครับพร้อมกับลำโพงแบบคู่ Dual Speaker นะครับตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็รองรับการชาร์จเร็ว 18 วัตต์ fast charge นะครับเอาล่ะเรามาดูตัวเครื่องพร้อมกันเลยบอกก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ผมอาจจะยังไม่ได้พูดรายละเอียดลึกมากนะครับในแง่ของการใช้งานเราจะมาดูที่ตัวเครื่องคร่าวๆกับตัวสเปคกันก่อนนะครับผมขออนุญาตเปิดเครื่องไว้ก่อนนะเพราะว่าเครื่องนี้เพิ่งมาส่งเลยนะครับเอาล่ะเปิดเครื่องไว้แล้วนะครับ เรามาดูอุปกรณ์อื่นๆที่เขาให้มาอย่างที่บอกไปนะครับอุปกรณ์ชิ้นแรกที่เขาให้มาก็คือสายชาร์จนะครับแบบ USB Type A to Type C นะครับอันนี้แถมมาให้ด้วยแล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ตัวนี้เป็นตัวที่ Xiaomi แถมในสมาร์ทโฟนหลายรุ่นนะครับก็คือตัวอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้แรงสุดที่ 22.5 วัตต์นะครับแต่ว่าตัวนี้เขารองรับการชาร์จไฟไวสุดที่ 18 วัตต์นะครับระหว่างที่เราทำการเซตเครื่องนะครับก็ผมก็จะทดสอบการใส่ซิมการ์ดไปเลยนะครับก็เลยแกะถาดซิมมาก็เลยถอดให้ทุกคนดูก่อนนะครับตัวถาดซิมการ์ดของ Redmi Note 9T 5G เครื่องนี้นะครับเป็นถาดซิมแบบ Triple Slot นะครับก็คือรองรับ2 Nano SIM แล้วก็รองรับ1 Micro SD card นะครับผมใส่ซิม AIS 5G ลงไปเลยนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าเขารองรับ 5G ตั้งแต่แกะกล่องหรือเปล่านะครับเรามาชมพร้อมๆกันเลยนะครับ ไปครับเราจะข้ามไปนะครับเพราะว่าเราจะต้องการให้เขาใช้ งานตัว 5G นะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ากล้องซูมมาครับข้างบนเลยครับ บริเวณมุมขวาบนนะครับ จะเห็นว่าขึ้นทั้ง Voice LTE นะครับ แล้วก็ขึ้นตัว 5G นะครับ แปลว่า Redmi Note 9T 5G นะครับ เมื่อคุณซื้อมาปุ๊บ คุณใส่ซิมที่มีแพ็กเกจรองรับ 5G สามารถใช้งาน 5G ได้ทันทีเลยครับ ในส่วนของขั้นตอนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับเขามีการสแกนลายนิ้วมือนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือของรุ่นนี้ อยู่บริเวณด้านข้างตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ก็ข้อดีของการมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้านข้างเนี่ยมันคือทำให้ด้านหลังของเขานะครับค่อนข้างที่จะโล่งไม่มีตัวรายละเอียดเป็นเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนั่นเองนะครับ เมื่อเราทำการตั้งค่าคร่าวๆเสร็จแล้วนะครับก็เข้ามาก็จะอย่างแรกเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ MIUI เวอร์ชัน12 นะครับ ที่มีพื้นฐานอยู่บน Android เวอร์ชัน10 นะครับ ก็ถือเป็นเวอร์ชันใหม่ของทางฝั่ง MIUI นะ เอาล่ะ เรามาดูที่ตัวเครื่องแบบคร่าวๆกันก่อนนะครับ ที่บอกไปด้านขวามือจะมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีปุ่มปรับระดับเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะครับ ส่วนบริเวณด้านล่างนี่เป็นศูนย์รวมของพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเลยนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่อชาร์จไฟแบบ USB Type C นะครับ รองรับการชาร์จเร็ว 18 วัตต์ที่บอกไปนะครับ มีลำโพงหลักตัวที่1นะครับ มีไมโครโฟน แล้วก็มีช่องเสียบหูฟังแบบ 3.5 มิลลิเมตรนะครับ ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ อีกฝั่งหนึ่งด้านซ้ายมือ จะเป็นถาดใส่ซิมการ์ดแกะให้ดูไปแล้วนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ตรงนี้จะมีลำโพงตัวที่2นะครับ นี่ช่องลำโพงตัวที่ 2 แล้วก็ตรงนี้เป็นไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะครับ ส่วนไอ้ดำๆตรงนี้เป็น IR Blaster นะครับสำหรับใช้ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ สมาร์ทโฟนของ Xiaomi หลายๆรุ่นมีฟีเจอร์ตรงนี้มาให้นะครับ เอาล่ะเรามาดูที่ด้านหลังตัวเครื่องกันต่อนะครับ ผมขอลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกก่อนนะ เอาละจะได้เห็นฝาหลังกันแบบชัดๆนะครับ ตัวฝาหลังของ Redmi Note 9T 5G นะครับ พื้นผิวฝาหลังเป็นพลาสติกอย่างแน่นอนนะครับ ตัวขอบตัวเครื่องรวมถึงขอบตัวเครื่องด้วยนะครับ เป็นพลาสติกเหมือนกัน แต่ว่าจะมีการลง texture ให้มันแบบว่ามีเหมือนกับลวดลายเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดกล้องซูมเข้ามาอาจจะพอเห็นอยู่ มันจะเป็นเหมือนจุดๆๆไล่ๆไปนะครับ ข้อดีของการใส่ texture แบบนี้นะครับ ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ มันไม่เก็บรอยนิ้วมือ แล้วก็ทำให้จับถือตัวเครื่องได้ค่อนข้างที่จะสะดวก มันไม่ลื่นมือเหมือนกับพื้นผิวแบบ glossy นั่นเองนะครับ ด้านหลังก็จะมีโลโก้ Redmi นะครับ แล้วก็มีตัว 5G บอกอย่างชัดเจนว่ารุ่นนี้รองรับการใช้งาน 5G นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวกล้องหลังนะครับ เป็นกล้องหลัง AI Super Camera นะครับ ประกอบไปด้วยเซ็นเซอร์หลักความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซล ทำงานแบบ Pixel Binning นะครับ ถ่ายออกมาแบบปกติจะเป็น 12 ล้านพิกเซล เพราะว่ามันจะรวม 4 พิกเซลเป็น 1 พิกเซลนั่นเองนะครับ กล้องตัวที่ 2 เป็นกล้องมุมกว้าง Ultra Wide Angle นะครับ แล้วก็กล้องตัวสุดท้ายเป็นกล้อง 2 ล้านพิกเซล Depth Camera นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าตัวสเปคของกล้องเนี่ยก็ให้มาเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตปัจจุบันนะครับ ก็คร่าวๆกันก่อนนะครับสำหรับการแกะกล่อง Xiaomi Redmi Note 9T 5G นะครับเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟน 5G ราคาไม่แพงเลยที่ผมเชื่อว่าราคาของเขานะครับน่าจะทำให้ทุกคนเข้าถึงได้ง่ายมากๆนะครับในช่วงต้นปี 2021 นี้นะครับเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ผมมองว่าค่อนข้างจะน่าสนใจเลยนะครับ แล้วก็นอกจากตัว Redmi Note 9T 5G นะครับ Xiaomi ยังเปิดตัวรุ่นเล็กรุ่นหนึ่งเป็น Redmi 9T ซึ่งก็จะมีคลิปพรีวิวออกหลังจากนี้ไปนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน SpecPhoneTV ด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ